ครับและอีกที่หนึ่งนะครับที่ชุมชนคลองลำนุ่นนะครับเขตคันนายาวก็ได้แจ้งมาในเรื่องของไฟส่องทางนะครับริมถนนทางเข้าในหมู่บ้าน เป็นระยะทางกว่า ห้าร้อย เมตรนะครับซึ่งหลอดไฟขาดประมาณ ห้า จุด อาจก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมและอาจจะเป็นแหล่งมั่วสุมได้ครับ นายสุวรรณดวงแก้วกรรมการชุมชน เปิดเผยว่าหลอดไฟทางส่องสว่างทางเดินเข้าออกชุมชนนี้ชำรุดและไม่สามารถใช้งานได้มาตั้งแต่กลางปีที่แล้วซึ่งตลอดเส้นทางกว่า ห้าร้อย เมตร มีหลอดไฟดับถึง ห้า จุด เป็นระยะทางกว่า หนึ่งร้อย เมตร ซึ่งชาวบ้านในชุมชนหวั่นจะเกิดอันตรายในช่วงกลางคืน เพราะแสงสว่างส่องไม่ทั่วถึง อีกทั้งเส้นนี้ชาวบ้านในชุมชนยังใช้เป็นทางสัญจรเข้าออกไปสู่ถนนรามอินทราเพราะใกล้กับป้ายรถประจำทางหน้าศูนย์การค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์ จึงวอนให้ทางเขตหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลในเรื่องนี้ด้วยครับ
ก็จะมีเรื่องของหลอดไฟขาดที่ทิ้งช่วงไป เพราะมันจะเป็นจุดที่มืดอับทีนี้เวลาคนเลิกงานกลางคืนนะครับ แบบสัญจรไปมาเนี่ยเขาก็จะเกิดความกลัวกันในช่วงที่ไฟมันมืด ก็มันจะมีขาดทิ้งช่วงกันไปเป็นระยะระยะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนในชุมชนออกไปทำงานอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ เข้ามาดึกๆ บางทีก็เดินมาคนเดียวยังไงครับ พอมาถึงช่วงไฟมืดก็ เกิดความหวาดกลัว ก็อยากจะฝากในในเรื่อง ในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ เข้ามาช่วยดูแลแล้วก็ติดหลอดไฟให้แสงสว่างมันสม่ำเสมอ